สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการพิเศษภารกิจหัวใจกตัญญูซึ่งในวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายในการนับถอยหลังกับการทำหน้าที่ของขุนพลพระผู้ปราบมารยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญจากทั่วประเทศนะครับที่ได้ลงพื้นที่เชิญชวนชายแมนแสนจะมีบุญให้มาร่วมบวชในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 ครับในช่วงนี้มีคุณสายใจวลีและผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 นี้นะคะจัดอบรมระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะพิธีปลงผมในวันที่ 29 พฤศจิกายนพิธีบรรพชาวันที่ 7 ธันวาคมและพิธีอุปสมบทในวันที่ 12 13 และ 14 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ค่ะทุกท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะและที่สำคัญการบวชนี้บวชฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแม้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการทำหน้าที่นะครับแต่เชื่อมั่นว่าถ้าสัญญาณยังไม่ดังนะครับทุกท่านก็กำลังทำหน้าที่กันอย่างดีที่สุดสองเท้าที่กำลังก้าวนะครับสองมือที่กำลังเชื้อเชิญและหนึ่งปากที่กำลังอธิบายเชิญชวนชายแมนๆมาร่วมบวชรวมถึงอีกหนึ่งหัวใจของยอดกัลยาณมิตรก็กำลังเร่งทำหน้าที่แข่งกับเวลากันอย่างวินาทีสุดท้ายนะถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวเพราะว่าช่วงนี้บุญพิเศษแบบนี้ย่อมไม่มีใครที่จะปฏิเสธทุกคนย่อมอยากจะเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ของการ
ใช่ค่ะ
ร่วมสร้างบุคคลสำคัญบุคคลผู้จะได้มาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาทนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะและการทำหน้าที่ของขุนพลพระผู้ปราบมารมาถึงช่วงวินาทีสุดท้ายจริงๆค่ะ
ครับ
กับภารกิจหัวใจกตัญญูนะคะที่พรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่จะได้พาชายแมนแสนดีมีบุญมาเข้าสู่โครงการค่ะตลอดระยะเวลาสั้นๆที่ทำหน้าที่กันแบบไปสุดตัวไปสุดใจเพราะต่างก็มีเป้าหมายที่จะมาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อยอดมหาปูชนียาจารย์กันนะคะซึ่งทีมงานรายการของเราทุกๆคนนะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับสุดยอดขุนพลพระผู้ปราบมารกันทุกๆท่านด้วยนะคะเพราะว่าทุกท่านนั้นคือผู้ยังความสำเร็จให้เกิดขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกเพียงน้อยนิดนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงจะตามไปดูกันว่าผู้มีบุญยอดขุนพลพระผู้ปราบมารนะครับ ยังทำหน้าที่กันอย่างบุญบันเทิงหรือไม่
ค่ะ
นะครับเพื่อส่งกำลังใจให้กับขุนพลพระผู้ปราบมารทุกท่านวันนี้เราจะไปขึ้นเหนือแต่เป็นเหนือตอนล่างนะครับไปดูบรรยากาศการทำหน้าที่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญนะครับท่านเป็นคุณครูอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยขอต้อนรับคุณครูอรุณีกองวงสวัสดีครับคุณครูอรุณีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คร
ค่
สวัสดี
ับ
ะ
ค่ะ
คุณครูคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งโครงการเลยที่ได้ทำหน้าที่กันนะคะชวนบวชนะคะมีความตั้งใจกับการทำหน้าที่ครั้งนี้อย่างไรบ้างคะคุณครู
ค่ะ โอ้โหมีความตั้งใจมากเลยค่ะเพราะว่าในการทำหน้าที่ชวนบวชของในโครงการบวชวิชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราไม่อยากพลาดโอกาสไม่อยากจะตกบุญขอเป็นบุคคลหนึ่งในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนในของทีมงานเราตั้งใจกันเต็มที่เลยค่ะ
ครับ
ถนนหนทางแม้จะลำบากทุรกันดารก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะในการเดินทางของเราเราทำกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังและก็เต็มใจค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเชื่อมั่นเลยนะครับว่าเวลานี้ทุกท่านกำลังเต็มที่กับการชวนบวชแบบไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขคุณครูคิดว่าอะไรนะครับที่ทำให้เราไม่ควรพลาดกับบุญใหญ่ครั้งนี้และอะไรที่ควรจะทำอย่างเต็มที่ในช่วงนี้ครับ
คำสำคัญก็คือภารกิจของพ่อ
ครับ
คือหน้าที่ของลูกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราที่ไม่อยากจะพลาดบุญในครั้งนี้นะคะก็คือในหนึ่งในนั้นก็คือบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ซึ่งเป็นบุคคลที่เราควรบูชานะคะแล้วก็เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
แล้วก็คุณครูได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรค่ะได้นำข่าวการบวชไปแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบให้กับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่มีโอกาสและบางข่าวในถิ่นทุรกันดารที่เราไปกันเนี่ยค่ะบางทีข่าวสารตรงนี้อาจจะไปไม่ถึงเขาเขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตรงนี้ค่ะเราจึง คุณครูก็ปลื้มนะคะในการที่ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณครูครับต้องถามสักนิดนึงครับว่าในช่วงสภาวะเศรษฐกิจสังคมที่แปรปรวนเช่นนี้นะครับ ชายแมนๆที่
ค่ะ
คุณครูไปชวนบวชไปทำหน้าที่เนี่ยครับให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนครับคุณครูครับ
เขาสนใจค่ะสนใจเพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าช่วงที่เราข่าวที่เราไปบอกชวนเขาในครั้งนี้มันอาจจะกระชั้นชิดไปนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เขาโอกาสในการที่เขาจะเคลียร์อะไรตัวเขาเองเนี่ย มันเลยเหมือนมันสั้นไปนิดนึงอะค่ะ
ครับ
ถ้ามีจังหวะในช่วงยาวๆที่เขาได้มีโอกาสได้เตรียมตัวได้เตรียมความพร้อมในหลายๆด้านก็อาจจะได้รับการสนใจได้มากมากยิ่งกว่านี้ค่ะ
อืม
อื
อืมค่ะคุณครูบอกว่าระยะสั้นๆแต่เห็นบอกว่าเป้าที่เราตั้งใจทำกันเนี่ยมันเกินควรเกินคาดกับระยะเวลานะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นของการทำหน้าที่ที่ผ่านมาคุณครูคิดว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
ม
เกิดขึ้นเพราะ อาจจะเป็น บุญด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ
บุญของชายแมนก็คือบุญของเขานะคะบุญในตัวของเขาที่เขาจะได้โอกาสมาบวชในทดแทนคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อแม่หรือว่าตัวของเขาเองก็ที่ทำหน้าที่ตรงจุดนี้ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นกระแสค่ะกระแสข่าวตัวนี้เพราะว่าเราทำหน้าที่กันทั่วประเทศนะคะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระแสข่าวเนี่ยค่ะมันก็จะกระจายออกไปเป็นวงกว้างกว้างไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูคะในฐานะที่ได้ชื่อว่าเป็นขุนพลพระผู้ปราบมารคุณครูและทีมงานมีความภูมิใจกับคำนี้อย่างไรบ้างคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะปลื้มมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเราก็ได้ทำหน้าที่กตัญญูบูชาต่อท่านนะคะเพราะว่าเราก็ไม่มีสิ่งใดที่จะทดแทนบุญคุณพระคุณของท่านที่ท่านมีอย่างมากมหาศาลเนี่ยค่ะเพราะว่าเราก็คือได้ทำหน้าที่เอาตัวของเราตัวเราเนี่ยค่ะเพื่อไปทำหน้าที่เชิญชวนชายแมนผู้มีบุญได้มาร่วมบวชกับเราในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมครับคุณครูครับในการลงพื้นที่ตลอดช่วงของการทำหน้าที่เนี่ยมีเคสไหนที่ทีมงานหรือว่าคุณครูเกิดความประทับใจอยากจะเล่าสู่กันฟังเพื่อให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันบ้างไหมครับ
ปลื้มใจ2เคสพอได้ใบสมัครมา2ใบค่ะ
สาธุ
ครับสาธุครับเป็นยังไงบ้างครับ
พูดง่ายมากเลยค่ะ
อืม
พูดไม่กี่ประโยค ทั้งสองรายนะคะ
ครับ
ค่ะ
พูดแค่ไม่กี่ประโยคเองค่ะ 2-3 ประโยคเองแล้วก็ยื่นใบสมัครพร้อมปากกาเขาก็เขียนเลยค่ะ
อื
อืมบวชเลย
ม
แล้วก็ไป พูดเลยค่ะเขียน
อืมครับ
โอ้โฮ
กรอกใบสมัครเลยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ปลื้มค่ะคือปลื้มคือเราไม่ต้องพูดอะไรมากแค่ไม่กี่ประโยคเองอะค่ะแล้วเขาก็กรอกเลยกรอก
โอ
อืม
ใบสมัครเลยอะค่ะ
้
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ
โอเคค่ะคุณครูคะเกือบ1เดือนในการทำหน้าที่ที่สุดแสนจะเข้มข้นนี่อยากให้คุณครูได้ส่งกำลังใจและอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะไปยังขุนพลพระผู้ปราบมารที่ทำหน้าที่อยู่ในตอนนี้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ทำหน้าที่ชวนบวชอยู่ในขณะนี้นะคะค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเมื่อเวลาเราไปชวนคนบวชก็อาจจะมีคนที่ฟังเราบ้างไม่ฟังเราบ้าง ถึงแม้เขาจะฟังเราบ้างสิ่งเหล่านี้มันก็ยังติดอยู่ในหูของเขาถึงแม้จะไม่มากไม่น้อยก็ตามสักถึงเวลาสักจุดหนึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวสะกิดให้เขาได้คิด ได้ในโอกาสต่อไปนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่ทำหน้าที่ ทุกท่านนะคะมาทำหน้าที่ชวนบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมงคลเทพมุนีสุดวันทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งมีความสำคัญมากๆถ้าเราไม่ไปชวนบวชแล้วเขาจะมาบวชกันได้อย่างไรน
ครับ
อื
ะคะ
มค่ะ
งั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ออกทำหน้าที่ชวนบวชเพราะภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูกค่ะ
ส
อืม
ก็ข
าธุ
สาธุ
อกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
สา
สาธุ
สาธุ
ธุ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
คุณครูคะถามอีกนิดนึงค่ะคุณครูมีลูกชายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
ในฐานะเป็นคุณแม่ นะคะเมื่อเห็นลูกบวชลูกเคยบวชให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในฐานะคุณแม่อยากให้เปิดใจให้กับคุณแม่ที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้สักนิดหนึ่งหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนาะว่า
อืม
มีความปลื้มปิติอย่างไรที่ได้เห็นลูกชายบวชให้คะ
ครับ
โอ้ปลื้มมากเลยค่ะที่เขาบวชให้นะคะเพราะว่ากว่าที่จะเชิญชวนโน้มน้าวใจให้เขามาบวชกับวัดพระธรรมกายได้
ค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายค่ะ
อื มครับ
ต้องใช้เวลานานนานมากๆค่ะ
ค่ะ
พอเวลาเมื่อเขาตัดสินใจยอมรับที่โอเคว่าแม่นั้นจะบวชให้ที่วัดพระธรรมกาย
อืมค่ะ
ครับ
ความปลื้มปิติอันนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
อืม
น้ำตานี่มันไหลอยู่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะ
อื ม
ปลื้มค่ะปลื้มมากๆเลย
โอ้
อืม
นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ที่มีลูกชายและพร้อมที่จะก้าวเข้ามาในสู่เส้นทางนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจค่ะ
ครับ
พยายามค่ะชักชวนโน้มน้าวไปเรื่อยๆแล้วสักมีอยู่สักเสี้ยวหนึ่งที่เขาจะตัดสินใจ
ค่ะ
ให้บวชที่กัดทดแทนให้กับพระคุณของพ่อแม่นะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอ
อืม
สาธุ
เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
สาธุค่ะ
สาธุโอ้ต้องบอกว่าเป็นน้ำตาเย็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ
สค่ะ
อืม
ใจนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูนะครับที่มาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกนะครับและก็อนุโมทนาบุญกับการทำหน้าที่นะครับคุณครูอรุณีกองวงคุณครูอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดกำแพงเพชรขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คร
ค่ะ
อนุโมทันาบุญ
บ
สวัสดีค่ะ
ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายค่ะก็จะได้เปิดต้อนรับชายแมนๆที่จะได้มาเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 นี้นะคะซึ่งได้เตรียมความพร้อมกันแล้วทั้งพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่มีคุณวุฒิด้านการอบรมโดยเฉพาะเลยนะคะได้มารวมกำลังกันจากทั่วประเทศและยังมีทีมงานอุปถากที่จะคอยให้การดูแลพระธรรมทายาทกันด้วยนะคะโดยเฉพาะสถานที่จัดการอบรมนั้นสัปปายะอย่างยิ่งเลยนะคะเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่านี่คือโอกาสทองที่ชายแมนๆทั่วประเทศไทยที่จะได้มาแสวงหาความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากภายในนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับตอนนี้ทางทีมงานบุคลากรก็พร้อมสถานที่ก็พร้อมธรรมะหรือว่ากิจกรรมกิจวัตรต่างๆในโครงการก็พร้อม
อืม ค่ะ
รองรับทุกท่านอยู่นะเชื่อมั่นได้เลยว่า ใครที่มาบวชในครั้งนี้จะได้รับนะครับความปลื้มปิติใจได้รับสิ่งดีๆจากโครงการกลับไปอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากเหนือตอนล่างของประเทศไทยเราจะลงไปใต้กันบ้างนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญจากจังหวัดชุมพรนะครับที่ตอนนี้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยขอต้อนรับนะครับคุณทิพยสุดางิ้มสันเทียผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรจากจังหวัดชุมพรสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงชัดเจนเลยนะครับ
เสียงชัดเจนเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆของการทำหน้าที่ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะในส่วนตัวแล้วก็ทีมงานมีความตั้งใจกับโครงการบวชบูชาธรรมรุ่นมหาปูชนียาจารย์อย่างไรบ้างคะ
ครับ
ก็ในส่วนตัวนะคะของทิพย์เองกับทีมงานจังหวัดชุมพรทุกๆคนเลยก็มีความตั้งใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราก็ห่างหายจากการทำหน้าที่ชวนบวชนะคะมาช่วงภาคฤดูร้อนเนาะก็มีโควิดเข้ามาแต่ว่าเราก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
บวชเองไม่ได้นะคะก็อยากได้บุญใหญ่ตรงนี้
อืม ค่ะ
และบุญนี้มันเป็นบุญที่พูดแล้วก็ขนลุก
อืม อืม
คือเป็นบุญใหญ่มากๆที่จะชวนชายแมนๆทั่วจังหวัดชุมพรเนี่ยมาบวช
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกๆปีเราก็จะมีภาคฤดูร้อนเราก็ได้เตรียมทีมงานนะคะแล้วก็ตั้งใจทำหน้าที่ทุกๆวันเลยทำหน้าที่ทุกวันเลยพอไปสัมมนากลับมาจากวันที่7นะคะก็ได้พระอาจารย์เรียกประชุมเรียกนั่งสมาธิแล้วก็ออกแบ่งเป็น2ทีมนะคะ
ค่ะ
ก็มีเป้าหมายก็คือว่าทำเต็มที่เต็มกำลังเลยที่เราจะสามารถหาชายแมนๆได้ค่ะ
ครับโอ้เชื่อมั่นว่าเวลานี้ทุกท่านก็กำลังทำหน้าที่อย่างเต็มที่แบบไม่มีข้ออ้างข้อแม้เงื่อนไขนะครับคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไม่ควรพลาดกับบุญครั้งนี้ครับอะไรที่เป็นความสำคัญที่เราไม่ควรพลาดเลยครับ
ใช่ ความสำคัญนะคะความสำคัญก็คือว่า ถ้ามี ลูกผู้ชายแมนๆบวชเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นนะคะมีภาพงานบวชเกิดขึ้นพระพุทธศาสนาในประเทศเรานะคะก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็
อืม
จะเป็นต้นบุญต้นแบบให้ลูกหลานนะคะที่เขาเห็นภาพเหล่านี้
ครับ
มาบวชนะคะเห็นภาพที่อาจจะ มีคุณพ่อมาบวชมีลูกชายมาบวชหรือมีคุณตาที่เกษียณแล้วมาบวชเนี่ยเขาก็จะได้เห็นเป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็ทำให้โตขึ้นเขาอยากบวชนะคะเห็นภาพบวชเยอะๆเนี่ยก็เป็นบุญเป็นกุศลด้วยอะค่ะ
ค่ะ
โอ้ครับเรียกได้ว่าสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยนะครับในฐานะที่ชื่อว่าเป็นขุนพลพระผู้ปราบมารนะครับในการทำหน้าที่ครั้งนี้รู้สึกภูมิใจกับคำนี้อย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็มีความภาคภูมิใจและก็ปลื้มใจทุกครั้งที่มีโครงการดีๆให้เราได้ชวนผู้ชายแมนๆบวชเพราะว่า ถ้าว่าไม่มีวัดพระธรรมกายไม่มีหลวงพ่อจัดโครงการหรือตั้งโครงการบวช บวชทั่วไทยนะคะ100,000 รูป 7,000 ตำบลนะคะ
ครับ
ก็เราก็จะไม่ได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะคะคือเป็นทหารหญิงจักรพรรดิที่หลวงพ่อตั้งนะคะก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่จะมาบวชมาชวนชายบวชเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมก็มีความตั้งใจว่าดีใจมากๆปลื้มใจมากๆทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่แม้จะ
อืม
เส้นทางของจังหวัดชุมพรเนี่ยมันไม่ราบเรียบนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะมีภูเขา มีผู้มีบุญอยู่บนภูเขาบ้างอยู่
อืม
มองลงไปก็จะเห็นเหมือนมันมีเหวมีแม่น้ำลึกๆลงไปอะค่ะเส้นทาง
ค่ะ
อืม
ที่ลำบาก แม้ลำบากขนาดนั้นเราก็ยังบุกป่าฝ่าดงไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
โอ
ไปเจอผู้มีบุญที่รอเราอยู่อะค่ะก็ปลื้ม
้
อืม
ครับ
ทุกครั้งนะคะที่ได้ทำหน้าที่ค่ะทุกๆคนเลยอะค่ะ
ค่ะ จึงทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเพราะมีความตั้งใจอย่างนี้ไม่มีข้อแม้ต่ออุปสรรคแต่อย่างใด
สาธุครับ ครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นของการทำหน้าที่นะคะที่ผ่านมาตลอดทั้งโครงการคิดว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ ก็ความสำเร็จนะคะก็ด้วยความมุ่งมั่นของทีมงานทุกๆคนความตั้งใจจริงแล้วก็ เราเข้าใจในเรื่องบุญว่าเราหวังบุญเป็นที่พึ่งเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ปลื้มในโครงการที่เห็นภาพบวชแสนที่ไรน้ำตามันร่วงอะค่ะ
ค่ะ
คือน้ำตาจะไหลทุกครั้งแล้ว
อืม
อืม
ภาพเดินธุดงค์ที่เราชวนพระไปบวชแล้วยังอยู่จน10 ปีเนี่ยพอเห็นท่านแล้วก็น้ำตาร่วงอะมันทำให้
ค่ะ อืม
อืม
เรามีแรงบันดาลใจตรงนี้ว่าเฮ้ยเราบวชไม่ได้แต่ท่านบวชแล้วท่านอยู่ได้ท่านเปลี่ยนชีวิตจากคนเมาคนที่เสเพลมาเป็นคนดีอะค่ะ
สาธุ ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ทุกวันนี้อะ10
ครับ
อืม
พรรษา
อืมโอ
11 พรร้ ษาอย่างเงี้ยย่างอะค่ะก็ดีใจทุกครั้งก็เลยทำให้มีแรงบันดาลใจที่จะ
ค่ะ
ช่วยงานพระพุทธศาสนาต่อแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังที่เราจะทำได้จนสุดความสามารถอะค่ะ
โอสาธุเมื่อสักครู่บอกว่ามีการชวนบวชมาตั้งแต่รุ่นแสนรูป
สาธุ
7,000 ตำบลต่างๆนะครับจนกระทั่งถึงรุ่น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี้ตลอดการทำหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีเคสไหนหรือว่าความประทับใจที่อยากจะถ่ายทอดให้ยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั่วประเทศรับฟังไหมครับเพื่อจะได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันครับ
อ๋อ มีค่ะก็มีเคยชวนรุ่นแสนแรกนะคะบวช
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ท่านก็ ไปชวนบวชก็สมัครง่ายมากเลยก็คือท่านเห็นป้ายชวนบวชตอนนั้นอยู่กรุงเทพ
ครับ
แต่ว่ายังก็มีโครงการบวชใช่ไหมคะแล้วก็ไปชวนท่านบวชท่านก็เซ็นง่ายๆมากๆเลยตอนนั้นท่านอ่ะมีครอบครัวอยู่แล้วก็คือเพิ่งมีบุตรเพิ่งคลอดได้3
อืม
เดือน 4 เดือนนี้ค่ะแล้วท่านพอเซ็นปุ๊บเนี่ยภรรยาก็ขอเลิก
ครับ อ๋
หาย
อืม
อ
ไปทีนี้ท่านก็โทรมาหาว่าทำยังไงดีพี่ผมแฟนหนีแล้วทิ้งลูกเอาไว้อยากบวชมากก็ไม่เคยบวชเคก็คือฝากลูกไว้ที่แม่ยาย
ครับ
วันใกล้จะบวชอีกจะส่งตัวเข้าวัดนะคะตอนนั้นส่งเข้าที่วัดพระธรรมกายนะคะเพราะว่าส่วนที่กรุงเทพ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าพี่ครับ
ครับ
มีเรื่องอีกแล้วปู่ผมล้มครับเข้า
อืม
อืม
ICU ผมจะทำยังไงดีทีนี้อันนี้ประทับใจมากๆคือบอกว่าน้องปู่ล้มเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะพี่เข้าใจนะว่าเป็นห่วงแต่ว่าหน้าที่การรักษาปู่ให้หมอดูแลนะครับเดี๋ยวเราไปต่อบุญเติมบุญให้ปู่ไหมที่วัดพระ
ครับ
อืม
ธรรมกายไปโกนหัวแล้วพี่จะไปส่ง
ค่ะ
แล้วก็เข้านาคแล้วก็ถือศีลแปดเวลาพระอาจารย์นำนั่งสมาธิก็นึกถึงหน้าคุณปู่นะคะให้
อืม
ค่ะ
เจอหมอดียาดีรักษาหายไหม
อืม
เขาก็ว่าง่ายแล้วล่ะค่ะก็เขาก็ไปค่ะก็ไปส่งตัวพานั่งแท็กซี่ไปส่งที่ไปส่งเองเลยไปส่งตัวที่วัดพระธรรมกายนะคะแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ พาไปโกนผมนะคะแล้วก็ปลื้มแล้วเขาบอกผมไม่มีชุดขาวครับบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รับบุญซื้อให้2ชุด
ค่ะ
อื
ก็รับ
อืม
ม
บุญซื้อให้เขาอะค่ะชุด
ครับ
ค่ะ
ขาวให้2ชุดตอนที่เข้าหน้า รุ่นแสนแรกอะค่ะเขาก็ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์กาฬสินธุ์ค่ะปลื้มมาก
ครับ
ปีที่เขาเดินธุดงค์ผ่านนะคะดอกกุหลาบน้ำตาร่วงพี่ที่ปลื้มมากก็คือน้ำตา
อืม ค่ะ
ร่วงแบบน้ำตาไหลทุกครั้งที่เห็นเขาเดินธุดงค์ค่ะจนจบโครงการแล้ว
ค่ะ
ธุดงค์กุหลาบปีแรกนะคะแล้วก็ปีที่2ก็
ครับ
ดอกดาวรวยดาวเรืองนะคะแล้วปีที่3ที่4ท่านก็เดินและตอนนี้ก็ไปอยู่ช่วยงานที่ศูนย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้10
ครับ
พรรษาแล้วป
โอ้
โอ้โ
ลื้มมากเลยค่ะ
โฮส
ตรงนี้ปลื้มจ
หส
าธ
ริงๆค่ะ
าธุค่ะ
ุครับ
ท้ายสุดนี้ค่ะท้ายสุดนี้นะคะเกือบระยะเวลาเกือบ1เดือนที่ได้ทำหน้าที่กันแบบว่าเต็มที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันกันอย่างนี้นะคะสุดแสนจะเข้มข้นอยากให้ส่งกำลังใจและอนุโมทนาบุญร่วมกันไปยังขุนพลพระผู้ปราบมารที่ทำหน้าที่เหมือนเราอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็ทิพย์เองน่าอยู่ชุมพรเส้นทางไม่ง่ายเลยอยู่บนภูเขาบ้างอยู่บนใกล้เหวบ้างขึ้นไปสูงบ้างรถติดบ้างนะคะยังมีหลายๆปีก็เคยดันรถก็ปลื้มขอเป็นกำลังใจส่งให้
ครับ
ทหารหญิงจักรพรรดิทั่วประเทศไทยเลยนะคะทุกๆจังหวัดนะคะขอให้สู้แล้วก็ให้ใช้จิตใจที่เข้มแข็งนะคะ
ครับ
จิตใจที่มีพลังเนี่ยช่วยกันชวนชายแมนๆมาบวช 2,500 รูปให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะเพื่อที่
อืม
พวกเราจะได้บุญใหญ่ติดตัวข้ามชาติแล้วก็สืบอายุพระพุทธศาสนานะคะถ้าเราทำหน้าที่มันสำเร็จแน่นอนนะถึงไปเจอคนที่ไหนก็
ค่ะ ค่ะ
นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็เราก็อธิษฐานจิตให้เจอผู้ดีคนดีมีบุญนะคะใ
ครับ
ค่ะ
ห้รอเราอยู่แล้วก็ไปทำหน้าที่เนี่ยก็สำเร็จแน่นอนแม้ว่าเส้นทางนั้นอาจจะมีอุปสรรคนะคะดินฟ้าอากาศฝนตกเนี่ยเราก็ไม่หวั่นนะคะแล้วก็ได้ไปกันทุกๆวันเลยตอนนี้ก็ก่อนจะสัมภาษณ์นี่ก็เตรียมทีมไว้แล้วเนี่ย 5-6 คนก็จะเตรียมตัวไปตามบวชนะ
ค่ะ อ
โอ้ครับ
คะ
ืม
ค่ะ
โอ้ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่จะนำมาถ่ายทอดให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกับคุณทิพย
ค่ะ
ค่ะ
สุดางิ้มสันเทียผู้นำบุญจากจังหวัดชุมพรขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะสาธุสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สาธุครับ
เยี่ยมเลยค่ะนี่แหละหัวใจของขุนพลพระผู้ปราบมารนะคะต้องบอกว่าจังหวัดชุมพรอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ง่ายๆนะสภาพดินฟ้าอากาศมีเหวมีภูเขามีอะไรที่แบบว่า
ครับโอ้ไม่ธรรมดา ถูกต้องครับ ภูเขา โอ้มากมาย
ใช่แต่ว่านี่แหละหัวใจนักสร้างบารมีข้อแม้เงื่อนไขข้ออ้างไม่มี
ถูกต้อง
และผลผลิตเกิดขึ้นต้องบอกว่าชวนตั้งแต่รุ่นแสนแรกเลยนะคะของการทำหน้าที่มาจนถึงปัจจุบันมีพระที่อยู่ต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้10
ใช่ครับ
พรรษาแล้วอย่างเงี้ยเมื่อมองย้อนกลับไปเป็นไงคะ
ถูกต้องครับคุณผู้ชม ปลื้มนะครับขอให้เราทำหน้าที่เพราะว่าแค่เรามีหัวใจ
ปลื้มมิรู้ลืม ค่ะ
นะครับที่จะออกไปทำหน้าที่ก็สำเร็จไปกว่า
อืม
90% แล้ว
ค่ะ
นะมีใจเป็นท่าสำเร็จและนำกายของเราออกไปด้วย
ค่ะ
ขอเจอ ใครก็ได้ที่เป็นมนุษย์ที่เป็นชายแมนๆนะครับเป็นผู้ชาย
และเป็นผู้ชายค่ะ
เชิญชวนไปเลยนะครับอย่างน้อยเขาได้รับข่าวดีข่าวอันเป็นมงคลนี้ถ้าเขาบวชไม่ได้ก็จะไปบอกต่อ
อืม
แม้กระทั่งในเคสที่ผ่านมาเป็นผู้หญิงก็ตามเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แจกโบรชัวร์ไปครับปรากฏว่าไปชวนลูกก็บวชเหมือนกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นนะครับความสำคัญในครั้งนี้เราจะทำหน้าที่สำเร็จคนเดียวหรือว่าสำเร็จด้วยมือคนใดคนหนึ่งจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งไม่ได้ต้องช่วยกันแม้ว่าตอนนี้โค้งสุดท้าย
ไม่ได้ ค่ะ
นับกันเป็นวินาทีนะจนกว่าสัญญาณครั้งสุดท้ายจะดังขึ้น
ค่ะ อืม
ทุกท่านก็ยังทำหน้าที่อยู่ตลอดเลย
ใช่แล้วดังนั้นระฆังตอนนี้ยังไม่ลั่น
ยังไม่ลั่นนะครับเหลืออีก
<laughs> ก็ยังทำหน้าที่กันจนวินาทีสุดท้ายนะคะ
ถูกต้องนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2563 นะคะอบรมระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ค่ะเรื่อยไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 ค่ะประกอบพิธีปลงผมในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะพิธีบรรพชาวันที่ 7 ธันวาคมและพิธีอุปสมบทในวันที่ 12 13 และ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ชายแมนยังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะวินาทีนี้ก็ยังได้อยู่นะ
ครับ
028311234 ค่ะแล้วก็ที่เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์บวช .com และ dmycenter.com ค่ะ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับการบวชนั้นยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นมากมายหลายประการทั้งตัวของเราเองผู้มีพระคุณประเทศชาติรวมถึงพระพุทธศาสนาเป็นการต่อลมหายใจให้พระพุทธศาสนานะครับส่งต่อมรดกธรรมอันล้ำค่าจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นปู่ย่าตายายถึงรุ่นเราและก็ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานท่านใดที่ทราบข่าวแล้วก็ยังสามารถมาสมัครได้ทัน
ค่ะ อืม ถึงแม้เพิ่งได้ทราบณเวลานี้นะคะพรุ่งนี้เดินมาเลยที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ถูกต้องครับ มาได้เลย นะฮะ เพราะว่าเป็นโอกาสทองโอกาสสำคัญของชีวิตจริงๆการบวชนี้ไม่ธรรมดานะครับและที่สำคัญนะครับก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณพลพระผู้ปราบมารจากทั่วประเทศที่ในระยะเวลา1
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมานั้นออกลุยทำหน้าที่เหมือนที่บอกไปว่า
ค่ะ อืม
ยิ่งกว่าทำงานประจำ
<laughs> ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะตื่นเช้ากลับบ้านนี่ดึกเลย
ก็ถือว่า ดึกเลยนะเหมือนพระอาจารย์บอกเมื่อเทปที่ผ่านมาว่าถ้าไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินหรือว่ายังมองเห็นกันอยู่เนี่ยยังไม่กลับ
อืม ค่ะ ยังไม่กลับ
ต้องมองไม่เห็นกันนะฮะก็คือมืดนั่นเองก็ถึงจะกลับบ้านกันนี่คือหัวใจของยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญจริงๆนะครับที่อยากจะให้พระพุทธศาสนาจรรโลงสืบทอดอยู่คู่กับโลกใบนี้ไปตราบนานเท่านานนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
และสำหรับรายการพิเศษภารกิจหัวใจกตัญญูนะครับเทปนี้ก็เป็นเทปสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ที่ได้นำความปลื้มปิติใจมาฝากทุกท่านก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกข้อความทุกคอมเมนต์นะครับทีมงานสถานี GBN และคุณสายใจวลีผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ